สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้งานตัว Auto Tune Gain นะครับ ก็ gain ตัวนี้จะอยู่ใน Panasonic เอ หก นะครับ ซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าเอ้ยเราไปปรับ gain ทำไมกัน gain เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามถึงเบอร์ยี่สิบกว่าเนี่ยมีไว้ทำไมนะครับ วันนี้วันนี้ผมลองมาปรับ gain ต่ำๆให้ดูนะครับ จะได้เห็นภาพชัดๆตรงนี้เลยนะครับ ก็อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้อง servo on นะครับ ซึ่งครั้งนี้ผม servo on จาก ไอ โอ ข้างนอกมาให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูที่ตัวเพลาตัวนี้นะครับ ตอนนี้ตอนนี้เราตั้ง gain ไว้ที่หนึ่งเนาะ ครับ อันนี้คือสิ่งที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจครับว่า servo ทำงานต่างกับ induction motor ยังไงนะครับ เนื่องจากตัว servo เองอะครับ มันมีตัว encoder อยู่ด้านท้ายนะครับ ก็จะทราบตำแหน่งของตัวเองอยู่เสมอนะครับ นี่เมื่อเราปรับไปที่หนึ่งก็จะเห็นว่าตัว servo เนี่ยพยายามจะรักษาตำแหน่งหลังจากที่เราพยายามหมุนไปมันก็จะหมุนกลับมานะครับ เราลองปรับมาที่สองที่สามดูนะครับ ว่าความแตกต่างเป็นยังไงนะครับ อันนี้เบอร์สองนะครับ เราเอามือหมุน มันเด้งกลับมาเร็วกว่าเดิมนะครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ผมไม่ได้หมุนกลับนะครับ มันเด้งกลับเองนะฮะมีก็มีเด้งเกินแล้วก็เด้งกลับไปที่เดิมครับ ที่เราจะขึ้นไปถึงเบอร์เจ็ด เบอร์ห้าก่อนนะครับ ครับ เราต้องใช้แรงในการฝืน มันก็จะเด้งกลับมานะครับ แต่ถ้าเราตั้งขึ้นไปเบอร์เยอะๆแล้วเราจะไม่สามารถที่จะเอามือไปหมุนเปลี่ยนได้แล้วนะครับ นี่เบอร์เจ็ดแล้ว จะเริ่มฝืนมือเรามากขึ้นนะครับ แล้วก็กลับเร็วขึ้นนะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่ายิ่งจูนตัวนี้แข็งมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ ชิ้นงานของท่านก็จะเกิดความแม่นยำมากขึ้นนะครับ แต่ว่าในกรณีที่ท่านจูนสูงเกินไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเป็นแบบนี้ครับ จะเกิดการร้องแบบนี้นะครับ แล้วก็จะ alarm มอเตอร์ก็จะ alarm ออกไปครับเดี๋ยวผมจะเคลียร์กัน โอเค ครับ วิธีการจูนที่ถูกต้องก็คือเมื่อมันมีเสียงแบบเมื่อกี้ครับ เราก็จะต้องปรับให้มันลดลงมา จนเสียงเงียบนะครับ แต่ว่าความแข็งของ servo ก็คือต้องแข็งระดับที่ไม่สามารถที่จะเอามือหรือแรงแรงปกติเบาๆของเราเนี่ยไปเคลื่อนที่มันได้ นั่นคือเกณฑ์ที่เหมาะสมในเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าสุดท้ายทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับ mechanic ที่ท่านออกแบบไว้ วิธีการเรียนรู้ mechanic ก็คืออย่างที่เราได้สอนไปในคลิปของ jog mode ไปแล้วนะครับ ก็คือให้ jog วิ่งไปวิ่งมา แล้วก็สั่งจูนไปทีละทีละ step ทีละ step จนกว่า servo จะเรียนรู้ค่าที่ดีที่สุดในการจูนของมันนะครับผมครับก็หวังว่าทุกท่านจะได้ข้อมูลดีๆในการใช้งาน Auto Tune Gain ในวันนี้นะครับ ก็ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็ยินดีตอบทุกคำถามครับผม สวัสดีครับ